ไปแล้วนะ
ฮะ
ฮะ
ซื้อไปแล้วนะ
ซื้อไว้ฝันดีบ่
ซื้อไว้แล้วอีก
ฝันดี
แม่ซื้อไว้แล้ว
ฝันดีบ่ยาย
ฝันดีอยู่
อืม
โอ้ฝันดี
แม่นขนาด
จักงวดละ
สิบห้างวันนี้งวดที่สิบหกนะ
สิบห้า
อืม
สิบห้างวด
ว่างวดวันนี้
อืม
ถ้าคนเขามีตังค์เขาก็รวยแล้วแหละแต่ยายไม่กล้า
งวดที่สิบหกเนาะ
อย่างได้ก็ร้อยหนึ่งสองร้อยแค่นั้น
โอ
โอ้เขาจะไปเพิ่นซื้อ
้ เออบ่
บ่ อืม
เขาจะไม่ให้ซื้อเลย
แต่ไปซื้อไม่บอกว่าซื้อตัวเองนะว่า ซื้อให้คนอื่น
อุ้ยถึงขนาดนั้นเลยเลยคุณแม่
ว่า
แสดงว่า
โอ
แสดงว่าคุณยายไป้ซื้อเนี่ยเขาไม่ขายให้เลย
ใช่
โอ
ต้อง
บอกว่าเออ
้
คนอื่นเขาฝากซื้อไม่ใช่ของยายนะ
อืม
แต่ถ้ายาย แต่ถ้ายายเป็นคนซื้อเองนี่
เขาไม่ขายให้เขาไม่รับ
เขาไม่รับ ไม่รับเลย
โอ้ตายายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากไหนที่ไหนไหนเนาะชื่อเสียงเรียงนามเป็นยังไง
ผมเห็นเดิน เห็นเดินทางมาตลอดเลย
ครับผม
ได้โชคตลอดใช่ไหมครับ
อื
อืม
ม เป็นยังไงยายเดินทางมาจากที่ไหนนี่
สำนงภาพ
โอ้สำโรงทาบ บ้านเราเอง
น่ะ
นะครับ อยู่โซนโซนที่ที่พักอยู่
อืม
มาจากสำโรงทาบ เห็นได้ยินข่าวว่าได้ได้เข้าทุกงวด ใช่ไหมคุณตา
ครับ
เนาะ
เราต้องว่า
อืม
มามอไซค์บ่
ได้ทุกงวด
อืมได้ทุกงวดเลย
ว่าใหญ่เอ้ย
อืมได้ทุกงวด
ใช่ ให้ทุกงวดทั้ง
ได้ทุกงวด
อืม
ทั้งไทย
ทั้งไทย
ทั้งไทยทั้งลาว
ทางขามโค้ง
อ่า
ตามโค้งพี่
ข้ามโขง
บ่
น้องเพื่อนบ้านเอาหมดเลย
อ
เมื่อวาน
อุ้ย
ืม
อย่างนี้ต้องขอเบอร์ไว้แล้วมั้งนี่ทำไมแม่นจัง เดี๋ยวจดเบอร์ไว้หน่อยนะคุณจะมีเบอร์ไหมนี่
น่ะ
นี่เหรอ
เดี๋ยวขอหลังไม้นะครับเพื่อเป็นแนวทาง แต่ตอนแรกคุณแม่เอาเรียกคุณแม่ดีกว่า
อ้าว
คุณแม่กับคุณพ่อนี่ ชื่ออะไรครับ
บัวลี
บัวลีกับคุณพ่ออะไร
แม่บุรี
เออตามแต่ไม่ยายพอ
อ๋อถามแต่ยายครับแม่บัวลีเนาะเอาแม่บัวลีนี่
อ่า อืม
เห็นเห็นบอกว่าคุณแม่เนี่ยเข้าทุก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 งวดนี่ได้แนวทางมาอย่างไงครับ คุณแม่
จุดธูป
ก็จุดธูปเอานั่นแหละ
จุดทูบก็เข้าอีก
ข้าว
อ้าววันนั้นหวยลาวอ่ะ วันศุกร์เนาะ
ครับ
จุดได้ห้า
ห้าสี่สี่มันออกหกสี่สี่
อ้าวก็ได้เลยครับ
อืม
แต้มเดียวเนาะ
แล้วส่วนรัฐบาลไทยนี่เข้ามากี่งวดแล้วครับ
ไม่รู้กี่งวดแล้ว
งอ
ถูกจนนับไม่ได้
ประมาณสิบห้างวดแล้ว
เฮ้ยเอาเดี๋ยวนะคุณ
คุณแม่ดิโอ้ยสิบห้างวด
ตาเอาเอาผ้าเอาแมสออกเช็คนิดนึง ถูกกี่งวดแล้วนะ
ไม่เป็นไรต้อง
อ่า
สิบห้างวด
ปิดบังก่อนครับเดี๋ยวเจ้ามือเขาจะรู้
สิบห้างวด ไม่ถ้าธรรมดานะนี่
เออ
เขาจะไปเพิ่นซื้อ
เออบ่เขาจะไม่ให้ซื้อ
บอก อืม
แต่ไปซื้อไม่บอกว่าซื้อตัวเองนะว่า
เลย
ซื้อให้คนอื่น
อุ้ยถึงขนาดนั้นเลยเลยคุณแม่
ว่า
แสดงว่า
โอ
แสดงว่าคุณยายไป้ซื้อเนี่ยเขาไม่ขายให้เลย
ใช่
โอ
ต้อง
บอกว่าเออ
้
คนอื่นเขาฝากซื้อไม่ใช่ของยายนะ
อืม
แต่ถ้ายาย แต่ถ้ายายเป็นคนซื้อเองนี่
เขาไม่ขายให้เขาไม่รับ
เขาไม่รับ ไม่รับเลย
เป็นเล็กอันนะ
หืม
เขาเป็นเลขอันเขาว่าเขาอ่านเลยถึงทำ
เขาจะเป็นเลขอั้น
โอ้
เอาไม่
ระยะ
เรามาเจอคนมี
ขาย
โอ้โห
บุญแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นบุญนะเนี่ยยายมา
ยายถูกมากี่งวดแล้วนะ
สิบห้างวดแล้ว
โอ้สิบห้างวด
อืม ของแท้นะมาเจอของนี่แก
อ่ะสำหรับงวดนี้นี่ต้องขอคุณแม่
เห็นมาอยู่ตลอดเนาะ
ลาวนี่ไม่พลาดเลย
แล้วนะ
ฮะ
ฮะ
แต่ลาวนะ
เราได้ทุก
งวดเลย
ได้ทุกงวด
ลาม ลามีพลาด
มื้ออื่นตัวใด
จันทร์ศุกร์
อืม
จันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์
จาน
มื้ออื่น
แต่ตอน
พุธศุกร์
ตัวใด
เดี๋ยววันจันทร์ก็เอาอีกแล้ว
เอ
เออเดี๋ยวจันเอาอีก
้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบอร์โทรคุณยาย
เออ เออ
อันนี้อันเดี๋ยวนี้หลังไม้นะค่อยคุยกันแต่ตอนเนี้ยจะถามรัฐบาลไทยคุณยายก่อน
เดี๋ยวขอ เออ อืมมันนี่มาขอเนาะ
ถามคุณแม่ก่อนดีกว่า
อ้าว
เจอกันบ่อยๆ
อืม
เอาคุณแม่ ถ้าไม่บอกเป็นเสียงก็ยกมือยกไม้ก็ได้ ขอสองตัวพอเนาะ
เฮ้ยเอาสามเลย
อืม
อืม
อ่ะคุณแม่ชอบตัวไหน
สี่ห้าเลย ห้าสี่สี่ห้า
โอ้โหเม็ด
อื
ห้าสี่สี่ห้า
เดียวครับเม็ดเดียวเลย
ม สี่ห้าห้าสี่เลย
เราบ่ซื้อเลขหลายตัวซ้ำเนาะ
อืม
แล้วสามตัวล่ะคุณแม่
อุ๊ยยังไม่นั่นเลยมาถามแล้ว
อ
เอาเลยืคุณยายเอาเลย
ม แต่นี้แนะไว้ก่อน
อืม
ลองเบิ่ง
เอาเลยคุณแม่
เอาหน่อยๆแค่น
หกห้าสี่
หกห้า
หกห้า
หกห้าสี่
สี่ เฮ้พี่น้องอุ้ย
สองตัวสี่ห้าห้าสี่ก็ตัดมาจากหกห้าสี่
เอเลย
ค่ะ
อืมอ่ะ
สวยงามมาก คุณแม่อยู่ที่สำโรงทาบ พูดแค่นี้ไม่รู้ไม่บอกว่าอยู่ตรงไหน
ครับ
แต่ซื้อ
เพราะว่า โอ้
แค่นั้นก็รวยแล้วยาย
แต่ไม่เป็นไร คุณแม่จะรวยเพราะ FC ที่ดูที่นี่แหละ
อืม
ถ้าคุณแม่บอกถูกนะ จัดไปเดี๋ยวผมพาไปหาถึงบ้านเลย <laughs> จะได้มี FC แล้วเนาะคุณแม่เนาะ
คุณยายรวยแล้วเนี่ยนั่งฟอร์จูเนอร์มาก็ถือว่ารวยแล้วคุณยายไม่ธรรมดาแล้วนี่นั่งฟอร์จูเนอร์มาเนี่ย
เอ อ ธรรมดาที่ไหน
อืม
อ่าใครจะบอกว่าเดี๋ยว เห็นคุณยายบอกว่าไหนบอกถูกทุกงวดไม่เห็นรวยเลยนี่
อืมถูกทุกงวด
คุณยายนั่งฟอร์จูเนอร์มานะครับไม่ใช่ไม่ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเออ
ไม่ต้องห่วงแกมีบริการด้วยนะดูดูหมวก
ดูหมวกดูหมวก
ดูหมวก
นั่งฟอร์จูเนอร์มานี่
บริการเรียบร้อย
ไม่ใช่ธรรมดานะครับ คุณยายนี่ แต่ซุ่มเงียบนะเนี่ย
อ่า
แม่น
คุณยายอะไรครับ
ไม่เคยบอกใครเลย
ซุ่มเงียบอีหลี
คุณยายอะไร
คุณคุณยายอะไรนะ
ถ้าเราไม่ถามแกก็ไม่บอก
คุณยายครับ
บัวลีชัยโย
บัวลี
โอ้บัวลีคุณแม่บัวลี
แม่บัวลี อ๋อแม่บัวลี
เรียกคุณแม่ดีกว่าเนาะ
แม่
จ้ะ
ห้างวด
แม่บัวลีนะ
คุณคุณคุณแม่แม่
ติดนะครับอย่าลืม
อายุจัก
ดูบัวลี
นะครับ
ปีแล้วน้อนี่เนาะ คุณแม่จักปีแล้วค่ะ
เจ็ดสิบแล้ว
เป็นผู้หญิง
โอ้แม่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแล้วโอ้เจ็ด
สิบแล้ว
เจ็ด
ศูนย์ก็งามเด้อ
แม่บัวลี
อันนี้เจ็ดสิบ สาม
เจ็ดสิบสอง
อ๋อแม่บัวลีนะ
เอาเอาแล้วทีนี้จำ
เจ็ดสิบสอง
เดี๋ยวนะ
เจ็ดสิบสอง
เนาะ
ครับ
อืม
ได้ข่าวว่าตอนนี้คุณแม่ไปซื้อที่ไหนเขาไม่ไม่ขายให้ใช่ไหม
อืม
ไม่รับเลยเจ้ามือถ้าออก
เขาไม่รับเลย
แต่ยายไม่
จากแม่
เขาไม่รับเขาไม่รับ
ยายไม่บอกว่าซื้อตัวเอง
อืม
อ๋อ
อืม
หลานให้มาซื้อให้
อืม
ครับ
อืม
ครับ
ถ้าบอกว่าไป
ไม่บอกว่าตัวเอง
ถ้าบอกว่าซื้อเองนี่เขาจะไม่
เขาเขา
ขาย
อ้าวเชื่อไหมหกหกวันนั้นอ่ะ พอหัวใหญ่ออกแล้ว
ครับ
เราจะไปซื้อหกหกนะ กับแปดสาม
อ่า
ไม่รับแล้วเขาบอกไม่รับ ให้ตาไปซื้อที่อื่นให้ ตาไปซื้อบ้านทำให้หน่อย ตาก็ไม่ไป พอสองทุ่มครึ่งออกไปแล้วหกหกกับสามแปดแปดสาม
อื
โอ้ย
ครับ
มแน่นอน
เสียดาย
หรือ
ที่สุด
อืม
โกรธให้ตาไม่ต้องกินข้าวเลยนะ
โอ้โกรธให้ตาเลยไม่ต้องกินข้าวเลยไปซื้อให้ไม่ได้เนาะ
อ่าโอ้ปวดจะไม่กินข้าวเลย
ให้ไปแกไม่ไปถามแกดูสิแกไม่
เอา เหรอ
อืม
ไปให้เลย
ครับ
อืม
อ่ะสำหรับงวดนี้เอาคุณแม่บอกให้พี่คนนั้นหน่อยครับแกจะเขียนให้
เอาเอาชัดๆอีกทีครับแม่
แม่ ย้ำตัวเลขให้อีกหน่อยครับ
รัฐบาลไทยสามตัวสองตัวเมื่อเมื่อกี้นี่ครับ
ตัวไหนนะครับแม่บอกเมื่อกี้
หกห้าสี่นั่นแหละ
หกห้าสี่นะครับ
อ๋อหกห้าสี่
อ่า
แล้วแล้วเราซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วเด้อ
อ่าเขียนหน่อย
เนาะ
ซื้อไว้แล้ว
คุณแม่เป็นคนพูดน้อยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะ
อืม
แม่บัวลี
แม่นนะ
ของแท้ของแท้นะครับ
อืม
แม่บัวลีซื้อไปแล้ว
แต่ไม่เข้ายายไม่รู้นะ
อืม
ครับ
อ่าเป็น
เป็นแนวทาง
เป็น
เป็น
ไว้นะ
แนวทางครับแม่
แนวทางจ้ะ
ยายเนาะ
แนวทาง
สองตัวสี่ห้าเลยนะแม่
แน่นอนนะครับคุณแม่ก็ชอบแค่นี้จริง
ห้าสี่
บ่หลายตัวเนาะ
ๆแล้ววันนี้คุณแม่เดินทางมาอะไรครับวันนี้
มานู่นรถ
รถฟอร์จูเนอร์อยู่นู่น
อยู่ด้านหลังนู่น
จอดอยู่ด้านหลัง
ทำไมไปแอบไว้ไกลจัง
เดี๋ยวคนจะเห็น
เดี๋ยวคนจะรู้ ยายแกล้งจนนี่
ถูกสิบห้างวดติดเนาะ
เขาสิฮู้ว่ายายมาคืองวดที่แล้วเรามาแล้วก็มาผ่อนผู้เดียว
อืมนี่นี่ยังเขายังจำได้
เอารถไปจอดซ่อนเลยตัว
ก็เรามาล่ำอยู่
ไม่ใช่แอบลำนะลำกับปู่ก็ลำปู่นะ
เรากับปูเลยเราล่ำ
เวลายายนั่ง
ครับ
ปู่ว่าอ้าวลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาไม่ต้องนั่ง ก็ต้องลุกขึ้นลำกับปู่เลย
ปูไหนครับเนี่ย
ปู่อุดมอ่ะ
เดี๋ยววันนี้รอเด้อ
วันนี้ก็รอปู่อุดมด้วย
วันนี้ปู่อุดมจะมาเนาะ
แน่
ปูดมให้หกสองเนาะแม่เนาะครับ
ที่ว่าอยากได้ผ้าเนาะ
ครับ
ผ้าขม่ามัดหัว
อืม
ก็เอามาให้หมดนั่นแหละ
อ๋อวันนี้แม่ให้ด้วย
อืมวันนี้เตรียมมาแล้ว
เอามาให้ทั้งสามนั่นแหละ
อ๋อเตรียมมาให้ครับ
ตาจันตาเซ พ่ออุดม ปู่อุดม เตรียมมาให้เลย
ครับ
อ่ะเขียนตัวบรรจงเลยนะครับ
ในระหว่างหัวหน้า
ตอนนี้
เขียนสวยๆ
ตัวใหญ่ๆให้ดูเลย เขียนสวยๆเลย
เขียนสวยๆเลย
อาจารย์นะครับ เป็นอาจารย์ที่กำลังเขียนตัวเลขอยู่ เป็นคุณครูนะครับ
อาจารย์บุญธรรม
อาจารย์บุญธรรมเขียนให้อยู่นะครับ
จบอักษรศาสตร์
เขียนสวยมากเลย
คณิตศาสตร์
เดี๋ยวรอสัก
เกี่ยวกับเลขเบอร์
ตัวเลขนะครับ
เขียนตัวเลขสวยดีเนาะ
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นครูเก่าครับครูเกษียณ
เลขสวยๆมันก็ต้องงามอย่างนี้แหละคุณแม่ เอ้า
ถือให้หน่อยครับ
นี่
นี่
ถ้าออกจากท่านออกจากยายบุรีนี่จะมือไม่รับเลยนี่
แม่
หกห้าสี่
นะครับ
ห้าสี่สี่ห้านะครับ
คุณแม่พูดน้อยนะครับ
โอ้มา
แต่แม่นมากนะ
อืม
งวดนี้จะเป็นงวดที่เท่าไหร่นะแม่
แปดสิบปีเลยเนาะ
สิบหกแล้ว
งวดที่สิบหกนะครับ
งวดที่สิบหกนะครับของแม่บัวลี
เป็นคำนวณบอกคุณแม่ เป็นคำนวณใช่ไหม ผม
ถ้า
ก็คุณคุณคุณแม่
งวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบหกแล้วนะ
อื
อ๋อโอเค
ถูกมาแล้วสิบห้างวด
อืม
ถ้าถูกงวดนี้เป็นงวดที่สิบหก
สิบหก
เอาพี่น้องลองเอาไปตามดู
เองครับ ขอบคุณคุณแม่มากนะครับ คุณแม่ บอก FC อะไรสักอย่างไหมก่อนที่จะออกช่องนี้ ฝากบอก FC หน่อย
ให้โชคให้ FC โชคดี
เป็นเพียงแนวทางเนาะหรือว่ายังไงครับอ่ะ
ไม่บอกอะไรกลัวคนทางบ้านก็รู้
อ้ายเอาโอเคครับ ขอบคุณแม่นะพูดน้อย
ครับผม
อยากให้เขาเห็นเลยนะ
อ่ะ
ยายมาไม่ใช่ว่ายายบอกว่ายายไปที่นี่ที่นั่นไม่บอกนะ
ครับ อ่า
ครับนี่
ครับ
งั้นก็ขออนุญาตคุณยายนะ
ครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตคุณยายเป็นครั้งแรกแล้วกันสำหรับทีมงานเราเนาะ
ครับผม
ฝากเป็นแนวทางให้สำหรับท่านผู้ชมทุก ๆ ท่านนะ
ครับ
อาจคลิปหน้าอาจจะมีอะไรดีต่อเดี๋ยวขอบคุณแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ คุณแม่บัวลี่
บุรี
สำหรับงวดนี้
ขออนุญาตถ่ายทำคุณแม่เนาะ
ครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับคุณแม่ครับรับลาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอให้โชคดีทุกคนทุกคนนะคะ
อืม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม